สลับไปดูเรื่องของคุณภาพอากาศบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้หลายคนวางแผนออกไปข้างนอกกันแต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไปดูข้อมูลเรื่องของฝุ่น
อืม
PM 2.5 ในกรุงเทพปรากฏว่า สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะคะข้อมูลประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือว่า PM 2.5 นี่กรุงเทพส่วนใหญ่เป็นสีส้มนะคะจตุจักรราชเทวีราชบูรณะแล้วก็พระโขนงเขตดินแดงเนี่ยเรียกได้ว่าต้องระมัดระวังกันรวมถึงพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะขอนแก่นก็สูงเช่นเดียวกันมหาสารคามนครราชสีมา
ครับ
กาญจนบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยาด้วยดังนั้นพี่น้องประชาชนนะคะที่โดยเฉพาะเป็นกลุ่มเปราะบางใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเองเช่นหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ทุกครั้งด้วยที่ออกนอกอาคารจำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะคะหรือว่าการออกกำลังกายกลุ่มเสี่ยงป้องกันตัวเองเรื่องของการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากควรหลีกเลี่ยงไปก่อนแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หากมีอาการผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์ที่สำคัญใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างจมูกช่วยได้ค่ะ
อืม